พอดีสู
เอามาทำทอดมัน
อย่าดราม่าไม่เอา
มึงช่วยกูคิดหุ่นให้มันสว่าง
ผ้าห่มซื้อในแกร็บอะทุกคนฉันสั่งแกร็บมา ใช่เขาบอกไว้ก่อนใครเข้ามาช่องดิฉันนะคะดิฉันเป็นคนใจดีนะคะแต่ถ้ายุปั่นปุ๊บดิฉันตบปั๊บนะคะ
ได้ใส่แล้วเหรอ ได้ใส่แล้วโอปอ ได้ใส่แล้ว
ไม่ยอดยายี
ได้ใส่แล้ว
ทุกคนต้องได้ใส่ใช่ไหมติ๊ก นี่ปีนี้ไม่ต้องไปคิดคอนเซ็ปต์อะไรกันเยอะแยะฉันหาภาพถ่าย portrait เอา
ใช่ผ้าดีนะอันนี้สั่งมา200 300กว่าบาท
แค่นั้นหยุดนี่ back to basic เลย
หยุดคิดเยอะ
แล้วอันเนี้ยเป็นเขาเรียกว่าเป็นเซ็ตแบบ อย่างเนี้ย คืออันเนี้ยแต่ว่าอาจจะเป็นสีอะไรบ้าง
เป่ามันเลยค่ะ
เพราะว่าเนี่ยคนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเดิมแล้ว เนี่ย
ไม่วือ
ตอนถ่ายไม่ต้องมือคนเยอะนะ
ตำนานไม่สระผมตั้งแต่ final ใครไม่สระผมตั้งแต่ final
สระแล้วสระแล้ว
ไม่สระไม่ไหวนะ
ไม่ได้นะ
เหาขึ้นนะ
สระแล้วจ้าไม่ให้สระแล้วค่ะ
อะไรมุก
เราต้องเลิกตีกันสักวันนะพี่โอ จะเป็นเกียรติอย่างยิ่ง
แต่ถ้าเกลียด อันเนี้ย
โอ้ย ใช่เหรอเธอ
จะหมดออง
เปลี่ยนรายวันเข้ามาบูลลี่
มุกสระวันนี้มุกปล่อยผมสุด
ตามันเล็กขนาดเธอเปลี่ยนขอบแว่นให้ดูแบบเล็กๆเธอถ้าเปลี่ยนขอบแว่นให้ดูเล็กๆเก๋ๆก็ยิ่งดีกว่า
คุณมุกมาดู
ขนาดแบบขอบหนาแล้วอะ
เธอแม่แล้ววันเนี้ยหนูเขาไปดูใน TikTok ใช่ปะหนูก็แบบว่าเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่คนดูเยอะมากมากที่สุดที่แบบ คนกดไลค์40,000 กว่า
ตายโหง
แล้วคือคนกดไลค์ของซูมากที่สุดอะคือรอบ keyword ประมาณ 18,000 ซึ่งซูก็แบบคือรอบ keyword มันก็น่าสนใจถูกไหมมันเป็นครั้งแรกที่คนเห็นเราพูดแต่คลิปที่คนกดไลค์40,000 กว่าคือคลิปที่ซูเล่าเรื่องกางเกงใน
คนมันชอบเลย คนมัน
ชอบอะไรย่อยง่าย
ที่มันย่อยง่ายคนชอบอะไรไร้สาระ
ย่อยง่าย
พี่สูแต่งรูปที่เราทำกันวันนั้นอะกดไลค์จะ30,000แล้วนะ
โอ้โห
เอาอะไรเลย
เพื่ออะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่งรูปใช่ว่า
หรอ
ที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
คือคนมันแบบคนมันชอบอะไร
ย่อยง่าย
ไม่แล้วสุดท้ายแล้วเรายังไม่รู้ว่ากางเกงในที่พี่เลี้ยงหยิบมาให้ของใคร งงมาก
แล้ววัน final ฉันออกมาคนสุดท้าย
แล้วกางเกงในตั้งอยู่
กางเกงในวางอยู่เต็มพื้นเลย
ของใคร
ใหม่ใหม่
เกือบ no underwear ออกไปรอบ final แล้วนะ
แล้วมันจะมีอันนั้นซินเดอเรลล่าจะเตยเนี่ยรองเท้าข้างหนึ่ง
เจอเลยล่ะ
รองเท้าข้างหนึ่งของใครก็ไม่รู้
ยืนอยู่ออฟฟิศอยู่เลย
เอลี่หรือเปล่า
อยู่ข้างหนึ่ง
ไม่ใช่รองเท้าสีดำ
อ๋อ
ก่อนหน้าจะนั่นอีก
เราอีกข้างนึงเราทำ
เหลือข้างเดียวงงมาก
เธอถ้าไม่ใส่ กางเกงในขึ้นเวทีคือตำนานแบบไม่ได้ในทางที่ดีเลยอะ ของพี่ปุ๊กจบคนบอก
น่าจะใส่ไม่ได้เดียวของพวกนี้ตัวนี้เดียวกันหมดเลย
เดี๋ยวน่าจะเรื่องมันมีอีกเยอะแหละแต่เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้ฟังนะเพราะว่าเรื่องมันเยอะมาก เรื่องมันเยอะมากวัน prelim final เป็นประสบการณ์ที่แบบ once in a lifetime จริงๆ แรงมาก แล้วตอนรู้ป่าวว่าตอนที่ซูเข้ากองอ่ะเขาบอกกันด้วยนะว่าแบบซูรีเธอต้องจัดห้องให้เรียบร้อยนะเพราะบางทีแม่ปุ้ยจะมาเคาะแล้วก็ดู
ตอนแรกจะไปเคาะ
ใช่ใช่
นี่คุยกับแม่แล้ว
รู้แม่หนูดีใจมากเลยนะที่ไม่เคาะไม่งั้นหนูตกรอบแน่ๆ
เลยปี 2022อะยังดู
ตอนแรกกะว่าหรอ
ตกรอบสุด
ใช่แต่ว่ามันดึกมากกว่านั้นนะตี 2
มันที่เรารถนานๆนั้นไง
เออจริงๆเสียดายเนาะถ้ามี
จริงๆจะไปเคาะแล้ว
ให้เรารถนานมากเนาะไม่งั้นก็คือได้ค่ะ
มันรอรถนานมาก
จะไปเคาะแล้วแต่ไม่ไหว
หางคิ้วหาย เหรอ
การรอรถมันคืออะไร
หางคิ้วหายเหรอ
นัดกัน
ป๊อกกันเนาะแม่เนาะ
ปอกเลย
พี่โอมุกตอนที่เรา top 3อะโอปอเขาถามว่าเพลงอะไรฉันจำไม่ได้
เพลงชื่อเพลงแป๊บหนึ่ง
จักรวาลนี้คือเธอ
ไม่ใช่
ใช่หรอ
ไม่ใช่
ของ
ของโอปอจักรวาลนี่คือเธอเหรอ
ของพี่ฟังของเดรกเหมือนกันปะ
สามคนไงที่เด็กน้อยร้องกันสามคน
ของเดรกปะ
เอ้ยไม่ใช่ของเดรกของฉันเหมื
ของยูไม่ใช่ของเดรกหรอ
ไม่ได้ลืมหูฟังลูก
อนเป็น Imaginary Dragon นะ
อ๋อ
จริงเหรอ
ของหนูเป็นแบบ ของหนูเป็นตอนแรกมันเป็นเหมือนพูดอะไรสักอย่างใช่ป่ะเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็
เอาไม่ใช่เพลงเดียวกันเหรอ อ๋อ
คนละเพลงคนละเพลงเพราะว่ามันเชื่อมคนละอัน
สักพักเป็นเพลงแบบรีมิกซ์
อุ้ยของ
อ้าว
สักพักเป็นเพลงรีมิกซ์
หนูอะไม่แล้วของหนูเป็นเพลงนี้เว้ย
ผู้ชายเขา ใช้เครื่อง
โอ้ยแต่พอเราตอบเสร็จแล้วอะหูฟังเขาปิดเบาลงถูกไหม
ไม่นะ
เหรอ
ปกติเลย
สู้อะตอนที่คนแรกใครเป็นคนแรกที่พูดแล้วอะ
โอปอ
โอปอพอปอพูดอะซูไม่ได้ยินอะไรเลยอันนี้พูดได้ไหมแต่ว่าพอซูพูดเสร็จพอของมุกอะซูได้ยินเสียงนิดนึงแต่ไม่ได้ยินว่าพูดอะไรแต่
ใช่
อ่า
ได้ยินเป็นเสียงมุกกำลังพูดอยู่
มันจะแหลมๆใช่ไหมแสดง
อ๋อ
ใช่
ว่าแบบมันถ้ามันขยับนิดนึงอ่ะ
อ๋อ
มันเคลื่อนอ่ะถ้ามันไม่ตรงบอกหูอ่ะ
ของน้องอะน้องไม่ได้ยินอะไรเลยน้องได้ยินแค่เสียงปรบมือคำตอบไม่ได้ยินเลยคำถามไม่ได้ยินเลย
มันจะได้ยิน แต่ลำโพงเขาดีมากเลยนะลำโพงเขาแบบดี
จริงเหรอ
ปิด
มากใช่
ดีมากคือเมื่อก่อน
เราไม่เจ็บ
เสียงชัด
เราไม่
อันเนี้ย
มาก
เจ็บ
ไม่ตอแหลนะเมื่อก่อนเวลาเห็นแบบในทีวีที่
บุญละโพ
ใช่
เขาใส่หูฟังอะเราจะนึกว่าแบบมันจะไปกันได้ยังไงมันจะอะไรยังไง
ไม่เชื่อ แต่ว่าแต่จริงเลย
ไม่ได้ยินจริง
ไม่ได้ยิน
ได้ไม่ได้ยิน
แต่ตอนซูป้าได้ยิน
ใช่ใช่ใช่
ยิ่งถ้ากด
เพราะเขาเหมือนแบบเหมือนกลัวเราเจ็บหูมั้ง
แล้วก็
อ๋
นิดนึง
แล้วใส่ลงไปแล้ว
อ
ได้ยิน
ยิ่งเอามือกด
กลัว อ๋อ
แต่ซูว่า top 5น่าตื่นเต้นกว่าเพราะมันได้ยินคำตอบเพื่อนอะ
ๆแล้วคุณป๊อก
มันเครียด
กดหัวก
ใช่ใช่
มันเปรียบเทียบไงมันจะเครียด
ใช่แล้วคำถามไม่เหมือนกันด้วย
หนูแบบหนูบอกว่าถ้าเป็นเอาเป็นหม้ออะให้สวมจากข้างหลัง
เอาละเราจะไม่มีทางบอกทุกคนได้ว่ามันคือเพลงอะไรวะเพราะว่าตอนนั้นแบบจิตเราอยู่ที่ตัวเองที่สุดเลยอะ เราไม่เคยมีสมาธิมากเท่านี้ในชีวิตเลยอะเราไม่รู้ว่าเราไปรวบรวมมาจากไหน
ไม่เออแต่ว่าเป็นเพลงที่แบบโยโยโยอยู่ในหัวแล้วต้องรอตอบคำถามสามคนแล้วมันโยโยโยอย่างเงี้ย ไม่ได้เลย
บอกให้เอาเพลงเด็กแน่น
อ๋อตอนพูดภาษาอังกฤษกับอาร์มเข้ารอบ 12 แปลหน่อยก็บอกว่าคือก็มันก็ฉันพูดว่าตอนเนี้ยไม่รู้สึกเท้าตัวเองแล้วแต่ว่าไม่เป็นไรเพราะว่าฉันย่ำอยู่บนไฟค่ะอะไรแบบนี้
ไป ไม่ใช่มุกอะไรนะสนุกจอยนะคะ
คิด คิดก่อนขึ้นเวที2 นาทีว่าจะพูดอะไรดีใช่
สนุกกันค่ะ
หนูไหมคะ
โอ้ยมุกเหมือนเป็น MC
แล้วใจฉัน
ชอบผมมะลิอ่ะ
ใบไทย
พร้อมไปโดนหอต่อค่ะ
ดีใจมากเลยค่ะที่ได้มาเป็น top 10พอแล้วเหรอไม่ได้ใจ
มันคืออะไรทำนะลูก
ใช่มันคือตอบเหมือนพอแล้วอะ
คิดไม่ออกแล้วตอนนั้นอะ
มันอื้อเหรอ
เดินเข้าที่ก่อน ตั้งสติก่อน
love สะโพก
อย่าเพิ่งคุยกับหนูแป๊บหนึ่งตอนนั้นอะ
แล้วเอนะเอลี่มันโยนรองเท้าอ่ะ
แล้วพี่สไป
มันออกเลยอ่ะ
recap มาตลกอ่ะ
มันเตะออกมันหลวมเนี่ยแต่มันก็ไหวพริบดีนะ
เก่ง เด็กคนนี้เก่ง
นางเดินเก่งมากเลยหนูโลก
เอลี่มันโดนลงมาไกลมากเลยอ่ะ top 10แบบไกลมากเลย
ปกติพี่ซูนั่งสมาธิไหมเสียงไม่สั่นเลย เคยนั่งนะแต่เอาพูดตรงๆว่าช่วงหลังอะไม่ได้นั่ง ช่วงหลังไม่ได้นั่งแต่อย่างที่บอกแบบที่เคยพูดไปเรารู้สึกว่าเราปลดล็อกไปตอน keyword ละ
แต่มันรู้กดดันจริงนะดูแบบ เข้าใจกับคนนั่งมองเราแบบเป็นพันสายตาเนาะ ซึ่งฉันก็ตอบถามใจเต้นไหม ตอน
แม่หนูปลดล็อกรอบ keyword เพราะตอน keyword หนูเครียดมากทั้งพี่เตยใครทุกคนเข้ามาทักหนูว่าทำไมหน้าเครียดจังแต่ว่าพอขึ้นปุ๊บแล้วทำได้อะปลดล็อกเลย
ไม่ว่า
final รู้สึกสบายอะ
หรอ
ใช
ก็ไม่สบายอยู่ดี
่ <laughs> ฉันสบายไม่รู้ทำไมฉันสบาย
ยังหุ่นดีอยู่เลย
ไม่มันจะให้มันพังก่อนไม่ได้ไง
ต้องรักษาไว้
Sorry เออมันต้องประคองประคองไว้ไง
ต้องรออย่าให้พังแล้วก็ออก
มันเหนื่อยไงกว่ามันจะลงมาได้อะ
เวลาแม่ดูแบบว่าเด็กๆตอบคำถามว่าแม่แบบเกรงไหมมีความลุ้นไหมว่าแบบจะช็อตไหมอ่ะหรือว่าจะผิดไหมอ่ะหรือจะยังไงไหมอ่ะ
ไม่ได้ยินตั้งแต่ไป ไม่เกินสองประโยครู้เลย
ว่าช็อตไม่ช็อต
แต่พวกนี้ดู
อ่า
ไม่เกินสองประโยค มันจะมีอย่างนี้ฉันจะชอบใช้คำว่า วางน้ำมนต์ละวางน้ำมนต์ไหลวางน้ำมนต์เข้าใจปะ
วน ชนวนเชี่ยว
วางน้ำมนต์ไหลเชียว
อ่า
ลงมันจะรั่วๆเริ่มใช้คำซ้ำเยอะละ
อ่า
มันจะมีพระมหาชนกละ
ว่ายอยู่
มันจะรู้ดีว่า
ว่ายอยู่
มันเริ่ แบบคำซ้ำนะ
เป็นประจำเวลาที่ต้องทำงานแล้วแบบผลไม่มาอ่ะเขามาหาชนกเข้าละ
ใช่ มันจะวนคำซ้ำว่าย
วายใช่
มันเหมือนมันต้องจัดระเบียบความคิดเนอะเวลาพูดอะ
ว่ายว่าย ใช่มันต้องฟังแล้วไปเลย
ว่าแบบหนึ่งสองสามสี่ตัดจบปุ๊บ
ปึ๊บเดียวแล้วหายใจเข้าแล้วไปเลย
ตอนที่ซูเรียน speech อะค่ะอย่างหนึ่ง skill อย่างหนึ่งที่ซูไม่มีตอนแรกเลยที่ครูหงต้องสอนนะคือ landing เพราะซูอะเป็นคนแบบนิสัยส่วนตัวเป็น storyteller
ยาก ยาก
มีปัญหาเรื่อง
ซูไปเรื่อยไป
landing เหมือนกัน
ยากสุดคือการ
เรื่อย
landing
แล้วชอบอธิบาย
เรียนทำอะไรกันอ่ะอยากเรียนปะ
เราไม่ได้เรียนเลยมันพูด
Story
แล้วไปพูดมาจากไหน
ประสบการณ์
จริงเหรอไม่จริงการ land ยากก่อนขึ้นอ่ะได้หมด
อืม
land ยากสุดของการตอบคำถามคือ speech คือ
หมวด
landing
คือจบหาที่จบ
อืม
speech ง่ายเพราะเราเตรียมแต่ว่าตอบคำถามมัน landing ยากมาก
อืม แม่เอ็มอาจจะเป็นคนลุ้นเรื่องลูกๆตอบคำถามมากนางปิดหูทุกปีไม่มีปีไหนที่นางสามารถฟังได้เลย
เพราะว่าตั้งเป็นแหลแหละ
เออ
ไม่ใช่เลยนะ
เออ
จ้าจ้าเลยจ้า
วันนี้ใหม่ให้ปล่อยผมตรงสวยมาก
<laughs>
ขอความนะ
ไหมไทยปล่อยผมกี่โมง
ทำไมมันเป็นเหมือนกันแล้วมันทำไม
ไม่ไทยลูกมหาลัยเขาลง
มาอะไร
ไอ้โรงเรียนลงบ้าภูเก็ตไปแชร์ด้วยลูกไปเร็ว
Yes ว้าว
อะไรภูเก็ต
British
British International School ลงแล้วโอ้
โอเอฟเอแบก็ลงฉัน
เขาดังนะเดี๋ยวล่ะเดี๋ยวล่ะ
ไม่เดี๋ยวคอยดูนะเขาจะไปเป็นดาวคณะ
เออล่ะ
แล้วเราจะได้ลงเป็นดาวมหาลัย
เออใช่พอเข้ามา
มันไม่มีแล้ว
อ๋อแต่หนูผ่านมาแล้วเนาะหนูผ่านปีหนึ่งมาแล้ว
ปวด
ขอพี่โอปอ
ไม่นางตื่นเต้นแหละ
ไม่
เอา
ไม่ได้เรียกคำว่าแบบ
โอปอเราได้ตำแหน่งใหม่ๆ
ฝังใจเอาแป๊บนึงนะป๊อปปี้จะลุกเดี๋ยวนะแล้วยังไงดีล่ะ
มันโอปอตอนนั้นที่ได้ตำแหน่ง พอเข้ามหาลัยมันจะมีความหลงเราจะมีความเป็น star
ใช่
เออเราจะมีความเป็น unique
ก็ใช้ชีวิตอยู่แบบคนธรรมดา
ใช่
ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาหน้าสดอ่านหนังสือถึง3
อึ๊บ
ทุ่ม 4 ทุ่ม